สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอามื้อนี้มาบุกฟาร์มกุ้งก้ามแดงของสมิงดำนะครับ เจ้าโตบ่อยู่ เจ้าโตออกไปโค้งหนองนาหาแม่ ได้โอกาสเขามาสำรวจซะเลยมันใหญ่ส่ำใดนะครับ เอาลงเลี้ยงได้ 1 เดือนกับ 14 มื้อเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ากุ้งเอาลงวันที่ 10 กรกฎาคมนะครับพี่น้อง นะครับ เอาลงวันที่ 10 กรกฎาคม 10 สิงหากัน 1 เดือนพอดี มื้อนี้วันที่ 23 สิงหา 24 สิงหากับ 1 เดือนกับ 14 มื้อ หรือประมาณเดือนครึ่งนะครับ ไซส์ที่เอาลงก็คือไซส์ 1 นิ้วนะครับพี่น้อง อ่ะ 1 นิ้วยาวส่ำใดนะครับ ตลับเมตรมาให้พี่น้องเบิ่ง 1 นิ้วก็ประมาณค่านี้เนาะพี่น้องเนาะ แค่แรกแค่นี้แหละ 1 นิ้วนะครับ เอาผ่านไป 1 เดือนครึ่งมันสิได้นิ้วอยู่บ่ หรือมันสิน้อยลงกว่านิ้ว หรือมันสิจั่งใดนะครับ เดี๋ยวขวัญใจชาวทุ่งจะพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบัดนี้นะครับ ฟาร์มกุ้งก้ามแดงของสมิงดำ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนนะครับ มันอาจจะหลบๆอยู่แถวๆมุมนี้ก็บอกบ่ถืกละ เดี๋ยวหาเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ มันอาจจะนี่ ก็มันจะอยู่ในกระบอกไม้นะครับ นี่พี่น้อง เอาตัวนี้ละพี่ มันหลบอยู่นะมุมมืดๆพี่ก็มีนะครับ เจอแล้วพี่น้อง เจอตัวแล้วเนี่ยนะครับ โอ้โถ โถ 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 หนีบ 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 คือเก่งเทละ เอาเบิ่งดูตัวนี้ได้จักนิ้วเนี่ย เอาตลับเมตรไปทิ่มใส่ให้นี่ เป็นกุ้งที่ กุ้งล็อบสเตอร์น้ำจืดก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ 1 เดือนครึ่งได้จักนิ้วนะครับ เขาเจ้าวัดตั้งแต่ เอา โทษ โทษ ไม่เก่งแท้ ก้อยเด้อ เอา นะครับ ก็รู้สึกว่า นะครับ นี่นิ้ว โอ้ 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 กำลุดนานวัดบ่เถอะ เอาประมาณนิ้วครึ่งพี่น้อง อ่ะ ตัวนี้ได้นิ้วครึ่งนะครับ อ่ะ เป็นกุ้งก้ามแดงเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ พี่น้อง อ่ะ เดี๋ยว งงๆ มันจะอยู่แถวๆนี้ละนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ กุ้งก้ามแดงของสมิงดำ แต่ก็จับไว้แน่ละนะครับ เพื่อมันหายากเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ มันเป็นจังไดกุ้งก้ามแดง ฟาร์มกุ้งก้ามแดงของสมิงดำ ตัดท่อ PVC ให้เขาอยู่นะครับ ส่วนใหญ่ก็ขึ้นอยู่ประมาณนิ้วเศษๆนะพี่น้องเนาะ ใหญ่ขยับขึ้นหน่อยนึง แต่ก็มีรุ่นเบิ่มๆคือกันนะครับ โอ้ ตัวสีฟ้าพี่น้อง นี่ก็ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ประมาณนิ้วครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ โอ้ ตัวนี้ดิ อ่ะ ไซส์ส่วนใหญ่แล้วประมาณนิ้วครึ่งพี่น้องนะครับ เดี๋ยวหาให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเนาะ แถวๆพี่ละ บ่ต้องย่านเหยียบด้วยพี่น้องนะ มันบ่ซ่า บ่ให้เฮาได้ถึงขั้นได้เหยียบทันปานนั้นนะครับ บ่แม่นว่าไปนอนให้เฮาเหยียบด้วยพี่น้องเอ้ย จับใส่สนิทบ่ทันเขานะครับพี่น้อง นี่นะครับนี่ นี่นะครับนี่ นะครับ ใส่ประมาณนิ้วครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ใหญ่ขึ้นประมาณครึ่งนิ้วนะครับพี่น้อง โอ้โหโทษโทษโทษตัวใหญ่ คุบบ่ทันพี่น้อง บักใหญ่คุบเขาบ่ทันว่าหั่น โอ้โหได้บัก ได้บักจัมโบ้พี่น้องเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า โทษโทษโทษส่งคือแล้วเว้ยบาดนี่ นะครับพี่น้องเนี่ย นะครับเนี่ยนะครับ ตัวนี้ประมาณเกือบ2 นิ้วได้พี่น้องได้นี่ นะครับ เกือบ2 นิ้วแล้วอ่ะจะเฝ้าถอยนิดแน่ ถอยหน้าถอยหลังไปอะไร เอาเบิ่งอีกพี่น้องมันครับมันไงส่ำใด มันบ่อยู่ให้จับพี่น้อง มันบ่ได้นอนเล่นอยู่ซื่อๆเด้อนี่ ฮะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลามาเบิ่งอยู่ มาเบิ่งตัวที่เขาลอกคราบนะครับพี่น้องเขาลอกคราบก็เป็นนี่ นะครับนี่เขาจะใช้ถุงดักไว้อยู่ในท่อนี่แหละลอกคราบนี่ นะครับอยู่ในท่อนี่เอาให้เบิ่งเลย นะครับ อู้ อู้พี่น้องกุ้งเดือนครึ่ง อู้ทู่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  พี่น้องเห็นป่ะนี่1 เดือนครึ่ง เอาวัดซะเลยได้จักนิ้ว นะครับพี่น้องเพราะว่าเขาลอกคราบเลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับนี่ตัวยังอ่อนๆอยู่ ต้องเสื่องไว้ในโบกบ่ทันหมูกิน อย่าถอย มาลองเบิ่งพี่น้องจักนิ้ว โอ้รุ่นนี้2 นิ้วกว่าพี่น้อง2 นิ้วเศษๆแล้ว2 นิ้วเศษๆแล้วนะครับ2 นิ้วครึ่งเลยพี่น้องพี่ โอ้ครับกุ้งเดือนครึ่งพี่น้องนี่ นะครับเขายังอ่อนๆอยู่นะครับถือออกไปอยู่ทางนอกมูเมียนแน่นอน อ่ะ นี่พี่น้องนี่เอาบ่แม่นมับหรอกบ่ละเฮ้ยเอาคือกินโคเลาะ ว่าได้ตายสมิงดำเล่นงานนี่พ่อมันเล่นกุ้งจนตายบอกว่าเอาพอตายพี่น้องยังถอยได้อยู่ อ่ะเอาจับเขาไว้ในโบกนี่คือเขานะพี่น้องเนาะนะครับ นี่ครับให้เขาอยู่ในท่อนี่นะครับเพื่อหลบภัยให้เปลือกแข็งซะก่อนจังออกมา เดี๋ยวประสันมูเมียน ตัวนี้คือกันพี่น้องตัวนี้ก็ลอกคราบกันนี่นี่ ตัวนี้นี่พี่น้องนี่ นี่พี่น้อง นะครับนี่ก็บัก เกือบ2 นิ้วคือกัน2 นิ้วคือกันเนาะตัวนี้เนาะ นะครับเอาโอเคพี่น้อง อ่ะเขาอยู่ในโบกเขาอยู่ในโบกมูสิเมียน อ่ะนะครับสำหรับไส้ตามส่วนใหญ่ที่คนใจสะทุคัดไว้เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งนะครับ ใหญ่สันเนี่ยละอยู่ในกระจาดนี่แหละพี่น้องนี่ นี่พี่น้อง ตัดออกมา ส่วนมากจะเป็นไส้ประมาณ2 นิ้วนะครับพี่น้อง อัตราการโตนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ อยู่ประมาณ 60% นะครับของความใหญ่นะครับพี่น้องเช่นกุ้ง100 ตัว จะได้ไส้ใหญ่ๆอยู่ประมาณ60 ตัวอีก40 ตัวกันมาล้อมมาแหลมเนาะนะครับนี่พี่น้อง นี่นะครับ คือสภาพกุ้งที่สมิงดำเลี้ยงนะพี่น้องเนาะ เป็นกุ้งล็อบสเตอร์น้ำจืดหรือกุ้งก้ามแดงนะครับพี่น้อง นะครับ นี่นะครับ กุ้งเดือนครึ่งนะครับพี่น้อง เดือนหนึ่งกับ 14 วัน ก็ถือว่าพอเปลืองอยู่ พอฟังเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะครับ เอาไงนะครับ อีกจักหน่อยก็คงจะได้จี้แก้มเรา <laughs> อ่านจี้อย่างเดียวสาวทุ่ง นี่พี่น้อง นี่นะครับ ดีดพึ่งๆ นี่นะครับ เป็นกุ้งอันสุดที่คัดไว้นี่กุ้งไซส์ประมาณ 2 นิ้วนะครับพี่น้อง 2 นิ้วกว่าๆ ก็มีนะครับ แต่เฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณ 2 นิ้วนะครับ คิดเป็นอัตราเปอร์เซ็นต์นะครับ อยู่ประมาณ 60% นะครับ โอ้ ตัวนี้สำหรับกุ้งสวยงามพี่น้องนี่นะครับ มันจะมีนอกจากสีดำๆ แล้ว มันยังจะมีกุ้งสีฟ้าด้วยนี่พี่น้องนะครับนี่ ก้ามสีฟ้าสวยๆ นี่นะครับนี่ นี่ก้ามสีฟ้าสวยๆ นะครับพี่น้อง สามารถเลี้ยงเป็นกุ้งสวยงามได้เลย เอาไว้ในตู้กระจกตู้หยังก็ได้เนาะพี่น้องนะครับนี่ เป็นก้ามสีฟ้าสวยๆ อ่ะ เทออกพี่น้องนี่ นี่ บักเบิ่มๆ ก็มีพี่น้อง บัก 2 นิ้วครึ่งนะครับนี่ นี่นะครับพี่น้องเนี่ย ใหญ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ พาพี่น้องเบิ่งเบิ่งพี่ครับ พี่ลอยลุงดวงลุงดังลุงดังอยู่นะหมู่นี่ แม่นเบิดเลยพี่น้องนะครับ เป็นกุ้งก้ามแดงครับ เติมออกซิเจนหัวเดียว อีกหัวหนึ่งก็เอาไปให้อันนะ นี่ครับพี่น้องนี่กำลังลอยอยู่นี่ พี่น้องสังเกตเห็นบ่นี่นะครับ กำลังลอยอยู่นี่นะครับพี่น้อง พี่แม่นเบิดเลยนะครับ อ่ะ พาพี่น้องเบิ่งซะเดี๋ยวเนาะ มาเบิ่งความการเจริญเติบโตของกุ้งก้ามแดงสมิงดำนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคเนาะ 60-70% ในการเจริญเติบโตก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โอ้ ตัวนี้คือใหญ่แท้ ย่างเหรียญเสือแท้ นี่พี่น้อง นี่ พี่แม่นเบิด เอาบางนี่คือย่างก้ามเดียว พุ่นน่ะ มันบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง พุ่นน่ะ มันสิสู้พร้อม เดมือลงไปซุบซี่ซุบหา ใส่เอาขาดคอรอเด้นะครับ อ่ะ พี่น้อง มาเอาบ่รบกวนเขานะครับ ให้เขา <coughs> ได้พักได้ผ่อนซะนี่ เขาส่วนมากเขาจะอยู่ในโบกกันนี่แหละนะครับ บางอันนะครับ บางอันก็โบกน้อย มันเข้าบ่หลมนะครับพี่น้อง โธ่ โบกนี่คือหลายตัวแท้เนาะ นี่พี่น้องนี่ คักบ่ เอาตัวสีฟ้างามเนาะพี่น้องเนาะนะครับ สีฟ้าก็มี สีดำก็มี อ่ะ ส่วนมากก็ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับกุ้งก้ามแดง อ่ะ คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆ พ้อกันใหม่ คลิปนี้ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์ เป็นกำลังใจให้ครับ สมิงดำลูกบ้านไร่นะครับ เพิ่นเฮ็ดฟาร์มกุ้งก้ามแดงว่าซั่น มันสิได้จี้บ่ หรือสิได้จังใด สิพอได้ย่างได้เผาบ่ นะครับ ตัวใดงามๆ เฮ็ดเก็บเฮ็ดพันธุ์ต่อไปนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ